อย่าบอกนะครับว่าอึ่งเนี่ยจะตกกระทะน้ำร้อนตุยเหมือนกับเอื้อยอีกคนนึงเนี่ยเพียงเพราะจะเปิดโปงความลับของนางอ้ายที่สวมรอยเป็นพระมเหสี งานนี้นะถ้าเกิดตุยไปจริงๆเนี่ยพระธิดามาริกาเนี่ยเศร้าสุดๆแน่ๆครับคุณผู้ชมว่าเขารักกัน ตัวของอึ่งจี้กลิ่นแล้วก็คุณท้าวเทพทองคนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ไปรู้ความลับของพี่น้องเอื้อยกับอ้ายนะครับฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่จะถูกกำจัดหรือต้องโดนอะไรบางอย่างคุณผู้ชมล่ะคิดว่าตัวของอึ่งเนี่ยจะตกกระทะน้ำร้อนตุยไหมครับมาบอกหน่อยใต้คลิปลองทายมาก็ได้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าถูกไหมนะครับอึ่งหรือว่าหมื่นชาญชัยเนี่ยถูกพระโอรสพรหมทัตลดตำแหน่งแน่นอนครับคุณผู้ชมดูจากชุดที่ใส่เนี่ยก็เป็นชุดหนุ่มชาวบ้านไม่ได้ใส่ชุดหมื่นชาญชัยซึ่งก็เป็นไปตามแผนของนางอ้ายนะครับแล้วก็มันชัดเจนมากครับว่าตัวของอึ่งเนี่ยต้องจับได้จับโป๊ะได้ว่านางอ้ายเนี่ยสวมรอยเป็นพระมเหสีอยู่เขาถึงมีการควบม้าไปบอกจีกลิ่นแล้วก็คุณท้าวเทพทองที่กำลังนั่งเรือไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นแผนของนางอ้ายอีกเขาทำสำเร็จอีกแล้วครับอึ่งเนี่ยบอกว่าไอ้คนที่อยู่ในวังเนี่ยไม่ใช่เอื้อยไม่ใช่พระมเหสีเอื้อยแต่เป็นนางอ้ายที่สวมรอยเข้าวังมาอีกแล้วทุกคนก็ตกใจครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปที่บ้านพ่อพาติกะเพื่อไปตามหาเอื้อยหวังว่าจะได้เจอกับเอื้อยนะครับซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่คณิตถีเนี่ยยังคงกักขังพ่อพาติกะเอาไว้ในห้องนะครับคุณผู้ชมแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องของนางอ้ายที่มีกระดานกลครับคุณผู้ชมแล้วก็เอื้อยเนี่ยก็ตกกระทะตุยไปจากจุดนี้แหละก็น่าเป็นห่วงอึ่งจริงๆครับดิก็มองแบบนี้นะครับขอสรุปเป็น4ข้อแล้วกันข้อ1เป็นไปไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม 99.99% ที่อึ่งเนี่ยจะตกกระทะน้ำร้อนตุยเพียงเพราะไปรู้ความลับจะเปิดโปงเนื่องจากว่านางอ้ายเนี่ย ชอบหมายถึงว่าชอบยังไงนะชอบพี่อึ่งนะพี่อึ่งชอบอึ่งรักอึ่งเหมือนกันครับคุณผู้ชมจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกำจัดขนาดพระโอรสพรหมทัตนะครับหลังจากได้ฟังคำที่นางอ้ายที่สวมรอยเป็นพระมเหสีเอื้อยใส่ร้ายเนี่ยว่าอึ่งเนี่ยล้ำเส้นอึ่งเนี่ยยังตัดใจจากเอื้อยไม่ได้เนี่ย ก็เลยสั่งว่าเอ๊ะหรือว่าจะให้อึ่งกลับบ้านไปเลยไหมไม่ต้องอยู่ในวังเลยไหม นางอ้ายเนี่ยรีบเบรกเนี่ยนะแบบไม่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 แบบนี้เลยนะ ขอให้ลดตำแหน่งก็พอแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับคุณผู้ชมข้อ2ลองสังเกตสีหน้าของคณิตถีครับตกใจเมื่อได้ยินเสียงของอึ่งแล้วก็รีบไปปิดปากพ่อพาติกะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพ่อพาติกะก็กำลังจะส่งเสียงเรียกให้อึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยนั่นหมายความว่าคณิตถีเนี่ยไม่รู้มาก่อนแน่ๆครับว่าอึ่งเนี่ยจะเดินทางกลับมาที่บ้านแห่งนี้ครับเขาจึงทำแบบนั้นและตอนนี้เนี่ยคณิตถีก็อยู่คนเดียวครับเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปมีเวลาในการเตรียมจุดไฟตั้งกระทะน้ำร้อนนะครับ ไม่มีคนช่วยหรอครับคุณผู้ชมข้อ3ครับถ้าจะกำจัดอึ่งหรือให้อึ่งตกกระทะไป เพียงเพราะรู้ความลับตรงนี้นะครับจะปล่อยไว้ไม่ได้ก็ต้องกำจัดจีกลิ่นแล้วก็คุณท้าวเทพทองต้องกำจัดทั้งหมดแล้วมันยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่ คนทั้งหมดเนี่ยจะเดินเข้าไปในห้องในเวลาเดียวกันแล้วจะตกกระทะไปพร้อมๆกันทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ครับมันก็คือถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีคนรอดคนใดคนหนึ่งแล้วก็ต้องรีบออกมานะครับคุณผู้ชมข้อ4ครับบุญโขนเนี่ยที่รับภารกิจจากแม่หมอว่าโอเคให้ยังอยู่เฝ้าพระปฏิกะอยู่เนี่ยน่าจะมีส่วนในการทำภารกิจครั้งนี้อาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ อึงจีกลิ่นคุณท้าวเทพทองเนี่ยกลับไปหรือเห็นอะไรบางอย่าง แปลงสารนะครับหรือสร้างตัวปลอมขึ้นมานะครับหรือไม่ก็จับไปทั้งหมดเลยฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะครับอึงจีกลิ่นแล้วก็คุณท้าวเทพทองเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่ต้องระวังนะครับอาจจะถูกกำจัดได้นะครับคือถ้าเกิดจะกำจัดต้องกำจัดทั้งหมดนะ ต้องกำจัดทั้งหมดจริงๆครับว่าถ้าเกิดปล่อยไว้ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเอาความจริงไปเปิดเผยนะครับเอ๊ะหรือว่าทั้ง4คนนี้จะถูกควบคุมถูกจับทั้งหมดเลยครับแต่ดินเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าอึ่งเนี่ยจะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะครับแล้วเขาก็จะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่จะช่วยเปิดโปงความจริงนะครับว่านางอ้ายเนี่ยพระมเหสีที่อยู่ตอนนี้คือนางอ้ายไม่ใช่เอื้อยเขาจะเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเอื้อยด้วยมิตรภาพที่ดีจากใจจริงนะเพราะว่าถ้าอึ่งตุยไปเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมพระธิดามาริกานี่ก็น่าสงสารเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงยังนึกภาพไม่ออกเลยเพราะว่าตอนนี้ ทั้งคู่นะครับต่างคนต่างมีใจว่าไหมแต่ว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคนกลุ่มนี้รอดไปได้ดินเชื่อว่าเขาจะรีบทำอะไรบางอย่างที่จะรีบไปบอกความจริงกับคนในวังคือดินเชื่อว่าเขาต้องรีบบอกเลยครับ เพราะความเป็นห่วงเอื้อยความรักที่มีต่อเอื้อยครับคุณผู้ชมแต่มันมีอยู่2อย่างคือถ้าเกิดว่าไม่รอดไปเนี่ย ก็ต้องโดนจับคือต้องทำอะไรบางอย่างนี่ว่าจุดเนี้ยโอ้โหมันโคตรน่าลุ้นน่าติดตามเลยครับถามคุณผู้ชมส่งท้ายดีกว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นอึ่งรู้ความจริงขนาดนี้แล้วเนี่ยจะตัดสินใจทำยังไงครับขอคนละหนึ่งความเห็นมาพิมพ์บอกหน่อยใต้คลิปนะครับถ้าเป็นดินนะนิ้งก็ จะรีบไปบอกเลยอ่ะจะรีบไปบอกพรหมทัตจะหาทางทุกวิถีทางและแม่หมอจะทำยังไงครับคราวนี้ดินเชื่อว่า จุดนี้นะโหมันจะยิ่งเข้มข้นเลยอ่ะตามดูต่อกันไปแล้วกันนะครับดินก็มองแบบนี้นะครับขอสรุปเป็น4ข้อแล้วกันข้อ1เป็นไปไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม 99.99% ที่อึ่งเนี่ยจะตกกระทะน้ำร้อนตุยเนื่องจากว่านางอ้ายเนี่ย ชอบหมายถึงว่าชอบยังไงนะชอบพี่อึ่งนะพี่อึ่งชอบอึ่งรักอึ่งเหมือนกันครับคุณผู้ชมจึงเป็นไม่ได้ไปไม่ได้ที่เขาจะกำจัดข้อ2ลองสังเกตสีหน้าของคณิตถีครับตกใจเมื่อได้ยินเสียงของอึ่งแล้วก็รีบไปปิดปากพ่อพติกะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพ่อพติกะก็กำลังจะส่งเสียงเรียกให้อึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยนั่นหมายความว่าคณิตถีเนี่ย ไม่รู้มาก่อนแน่ๆครับว่าอึ่งเนี่ยจะเดินทางกลับมาที่บ้านแห่งนี้ครับเขาจึงทำแบบนั้นและตอนนี้เนี่ยขนิษฐีก็อยู่คนเดียวครับเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปมีเวลาในการเตรียมจุดไฟตั้งกระทะน้ำร้อนนะครับข้อ3ครับถ้าจะกำจัดอึ่งหรือให้อึ่งตกกระทะไปเพียงเพราะรู้ความลับตรงนี้นะครับจะปล่อยไว้ไม่ได้ก็ต้องกำจัดจีกลิ่นแล้วก็คุณท้าวเทพทองต้องกำจัดทั้งหมดแล้วมันยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่ คนทั้งหมดเนี่ยจะเดินเข้าไปในห้องในเวลาเดียวกันแล้วจะตกกระทะไปพร้อมๆกันข้อ4ครับบุญโขนเนี่ยที่รับภารกิจจากแม่หมอว่าโอเคให้ยังอยู่เฝ้าพระปฏิกะอยู่เนี่ยน่าจะมีส่วนในการทำภารกิจครั้งนี้อาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ อึ่งจีกลิ่นคุณท้าวเทพทองเนี่ยกลับไปหรือเห็นอะไรบางอย่าง แปลงสารนะครับหรือสร้างตัวปลอมขึ้นมานะครับหรือไม่ก็จับไปทั้งหมดเลยฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะครับอึ่งจีกลิ่นแล้วก็คุณท้าวเทพทองเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่ต้องระวังนะครับอาจจะถูกกำจัดได้นะครับคือถ้าเกิดจะกำจัดต้องกำจัดทั้งหมดนะ ต้องกำจัดทั้งหมดจริงๆครับว่าถ้าเกิดปล่อยไว้ก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเอาความจริงไปเปิดเผยนะครับเอ๊ะหรือว่าทั้ง4คนนี้จะถูกควบคุมถูกจับทั้งหมดเลยครับแต่ดินเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าอึ่งเนี่ยจะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะครับแล้วเขาก็จะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่จะช่วยเปิดโปงความจริงนะครับว่านางอ้ายเนี่ยพระมเหสีที่อยู่ตอนนี้คือนางอ้ายชวนดูสดละครแม่ปลาบู่ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 นะครับแล้วก็สามารถดูละครแม่ปลาบู่ย้อนหลังได้ทุกตอนผ่านทาง YouTube ช่อง3เสียนนะครับถ้าอยากดูย้อนหลังทันทีหรือว่าดูละครดูเบื้องหลังต่างๆก็สามารถไปติดตามได้ที่แอปแดงช่อง3เสียนนะครับมีครบเลยถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์นะครับช่วงนี้ก็เป็นละครแม่ปลาบู่ก็สามารถกดติดตามกับดินไว้ได้นะครับ Facebook ดิน Pacharapapon นะครับ YouTube TikTok I Love TikTok นะครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลย @Pacharapapon IG ก็เล่นนะก็สามารถมากดติดตามมา follow กันได้นะคุณผู้ชมนะจะได้เห็นบรรยากาศเบื้องหลังแล้วก็ชีวิตนะของดินที่พอไม่ได้ทำละครนะจะเป็นยังไงหรือว่าช่วงทำข่าวเป็นยังไงบ้างก็ไปติดตามได้นะที่ IG ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของผู้ชมทุกท่านเลยใครดูจบถึงตรงนี้นะครับพิมพ์เลข735ครับช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ